กินก็เอิ
ต้อนรับเข้าสู่
ญเอิญพี่น้องเอ้ย
ช่องป้าจำลองสหายลุงพล
ฝากนะ ฝากถึงลุง
ใช่นี่เด้อโทรศัพท์เจ้า
ก็อยากจะฝากถึง
เดี๋ยวขอยพระท่านได้พร้อม
ลุงพลนะฮะ
ว่า
บอกว่าเพิ่นฝากงานให้เฮาเฮ็ด
อืม
เพิ่นว่าเจ็ดมือมันสิแล้วบ่
อืม
บ่ฮอดเจ็ดมือ
บ่เฮ็ดบ่พอมือบ่เฮ็ดบ่พอมือเด้อลุงเด้อ
อืม
นะ ธรรมดาที่ไหนเนี่ย
โอ้โหขี้โม้
นะไม่ธรรมดา
เกินไปหัวหน้า
จังเลย ขี้โม้จังเลยอันนี้ก็ยังไม่เสร็จนี่นี่นี่
เสร็จแล้วใส่เรียบร้อยแล้ว
เอางานที่แกฝากไว้มีอะไรบ้าง
ก็เนี่ยให้หล่อ
รอ
รอหรือยังทีเนี้ย
หล่อแล้ว
ใส่รอรอ
ไหน
นี่แหละหล่อแล้วนี่
อันนี้รอ
หล่อแล้ว
คือมัดปัน
แล้วก็ก่ออิฐ
ปันข้าวต้มมัด
จักเสา
ก่ออิฐขึ้น
แกให้รอ
ด้านโน้นก็ก่ออิฐเสร็จแล้วนะ
เอาตัวนั้นทำไมไม่รออ่ะ
โอ้เพื่อนว่าให้หล่อเพื่อนให้หล่อแค่นี้
บอก หนึ่งสอง สามสี่ห้าห้าเสาเหรอ
แล้วอันนี้มันตกลงมาใส่นี่มันหายใจได้บ่
อืมเอาไปล้างให้แกซะเด้อ
หายใจได้ครับหายใจได้
เรียบร้อยแล้วบอก
เรียบร้อยพรุ่งนี้
ตอนขลนปูนทำไมไม่เอิ้น
เออ
บ่เอิญบ่อยากทำลายเมีย
อืม
หืม
ครับ
แม่นอยู่บ่
ครับมันวายาย
นี่ไง
มาครับมาแล้วเนาะไม่เท่าเฮ้ย
เนาะ ธรรมดาที่ไหนเนี่ย
อืม
ไม่ธรรมดาเนี่ย
ไม่ธรรมดา
ปูนเหลือเหรอ
เออเฮ้อไม่ธรรมดา
ครับ
ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ไม่เหลือเหรอ
ธรรมดาที่ไหน
ธรรมดาที่ไหน
อันเดี๋ยวเดี๋ยว เราทำเสร็จแล้วลุงพลต้องจ่ายค่าแรงไหม
พ่อ เอาปูนไปเทข้างหน้าบ้านเราไป
ไปครับไปที่เลย
มันขี้ตมไป
ลุงพลต้องจ่ายค่าแรงเนาะอย่างน้อยกันนี้เนาะ
ครับผมจ่ายครับ
จ่าย
ลุงพลจ่ายค่าแรงเราทุกวัน
จ่ายนะไม่ขี้โกงนะฝากไปบอกลุงด้วย
<laughs>
ถ้าใครขี้โกง ไม่ได้เลยค่อยจะจัดการลุง คืออีหยังวะนะ
เรียบร้อยพ่ออ้วน
เรียบร้อยเรียบร้อย
หาเสาเต้ ต่อหัวมันเอาทำไมมันย่อยโป๊กโป๊กเลยน้ำตาย่อยโป๊กโป๊กเลยแม่นี่ไหม
อ้าวเขาแล้วแล้วโมเมนต์บ่แอน
เร็วเร็ว
แล้วแล้วโอ้โหนี่ยิงเหล็กแห่งภูเหล็กไฟได้บาทนี่เปลี่ยนใหม่แล้วได้
สวัสดีค่ะ
ยิงเหล็ก
ฝากช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ ช่องแม่จำลองค่ะลุงพล
มาละภาคช่องโลดโอ้โห
<laughs> ไม่
กูนายลูกสาวกูดีเด้
เสร็จแล้ว เดี๋ยวสิเก็บงานล่างแล้วค่ะ
เดี๋ยวสิเก็บงานลางแล้ว
จ้า
พี่แอนเอาไปไหนเนี่ย
เออ
อ่ะอันนี้เหรอคะก็
ค่ะ
แล้วแต่เอาไปใช้
ชอบบรรยากาศมาล่ำเลไล
ฮะเอาไปใช้เลยทำไมไม่เอาใส่ก้อนหินอีก
เอาไปเอาไปใช้เลยค่ะ
หากคุณช้าไป
ไปนู่นเอาไปบ้านไม่เท่าดู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเกือบโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ โอ้โห ผมมันนี่คืองามแท้วะ ขอจับหน่อยสิวะ โอ้ สีใหม่แล้วเว้ย
เอาไหมยายเอาไหม
สีใหม่แล้วเนี่ย
คือสิสะออนคักเนาะ
โอ้
โอ้มันน่ะมันน่ะเออเอา
อุ้ยไฟขัดหม้อดีๆนี่เอง
<laughs> บอกว่ามันเฮ็ดเวียกมัน
เอาเอาเอา
ให้นะคะ
มันทำทำงานแล้วมันเหงื่อมันออก
พอมาต่อยก็
จริง
โอ้ยสีนี้งามว่ะนุโอ้เห็นด้วยว่ะ
เป็นยัง เป็นยัง
งาม
อันนี้สี สีบอล
เออดีเดียว
ไม่ถ่าย
งามอีดีได้โมเมนต์ยายว่าขี้ตัวนะโมเมนต์ว่าลอกรูปหัวนะ
บอลแดง บอลแดงประกายม่วง ครับ คนรอก็ธรรมดานะ
ก็ธรรมดาเลยอ่ะแม่แต่บายหัวลูก
โอ้ เจ้าเกิดประเทศไทยหรือเจ้าเจ้าเป็นคนใช้
ค่อย
คือดำแท้
ค่อยเกิดค่อยเกิดค่อยเป็นคน
แอฟริกา
ผมเป็นคนกรุงเทพ
เป็นคนกรุงเทพ
ยี่
ว่าภาษากรุงเทพดู
อะไรก่อน
ก็นี่ไงก็ก็ก็พูดกรุงเทพอยู่นี่ไงนี่
เอ้าคอยคอยว่าเจ้าเป็นคนมาเลเด้
อืมกล่าวหาผมได้นี่
<laughs> ผมถูกเกาหาบ่
กล่าวหาผมบอก
ผมถูกเกาหา
ผมไม่ยอมเด้
อืม
อ๋อ
มันอยู่แถวคลองเตยน่ะ
โอ้
ฮะ
บักเตย อยู่อยู่แถวอยู่แถวของเตย
เออ อืม
รำพูชาเนี่ย
เป็นคนกรุงเทพแต่กำเนิด
เป็นคนกรุงเทพแต่กำเนิดบ่
อืม ผมเป็นคนคนกรุงเทพแต่กำเนิดเกิดมาผมเด้
เอาก็คือว่า
ทำไมมันรอเรือคักแท้ทีเนี้ย
งงอยู่นะ บ่คอยงงอยู่ไรมันกรักแรก
เอาก็รอเรือนะคนไทยก็รอเรือดิ
โอ้ยกูจะให้บักเหี่ยวนะ
มือข่อยได้เนี่ย
บ่มีบ่มี
อันไหน
บ่มี
บอกแกะแกะยางดีผัดปัดหนามันว่าลายเฮียเบิด
บ่ได้แกะ บ่ได้แตะเลย
โอ้ผมเป็นคนกรุงเทพของเตย
บ่ได้แตะเลย เดี๋ยวลงทริปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปร้าน
เงินลายวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มาต่อย
เดี๋ยวพี่แอนก็จะล้างอะไรนะ
แม่มาต่อยขอขอลงทริปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปร้าง
แม่ป้าตอยก็เป็นกับเขาด้วย
คลิปไม่ใช่ไม่ไม่ใช่รอเรือ
เออไปลงทริปก่อนเนอะ
คลิป
ใครอยากเราหาผมว่าผมเป็นคนขแมร
คลิป คลิป
อ่า
ลิ้นยาวชิบหาย
เอาพูดพูดเหมือนในติ๊กต็อก
ฮะ
แม่แม่เขาว่าหนูหนูเป็นคนเขมรทำไมอ่ะมันเหมือนตรงไหนอ่ะ
ฮะ แม่แม่ แม่แม่กีทายืนกับคนขแมร อืมต้องเรียนกับแยกภาษาไทยตาโต
มันเหมือนตรงไหน อืมมันเหมือนตรงไหน
เวียมันเหมือนเวียเหมือนเวียเหมือนตรงไหน
มันเหมือนตรงตรงรอเรือ
ตรงรอเรือนี่มันผิดจากเรา
เออรอเรือเวียอ่ะ มันเหมือนตรงไหนอ่ะแม่
เหมือนตรงรอเรือ
ทำไมเขาสังเกตได้เนาะ
รอเรือชัด
แน่เขาบอกว่าเราเป็นคนเขมรพูดเลย
อ่ะ
ด่าเลยด่าภาษาเขมร
เอาน้องปอนไปไหน
อืม
เอ้าเขาบูจักดอก
ไม่ได้ อ่ะโอเคโอเคเอาละเอาละ
เอาแล้วทีนี้
อ่ะเดี๋ยวไปล้างก่อน
เอาลงคลิปให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวค่อยไปล้าง
ยังบ่ทันลงคลิปเด้อ
สำรวจข้างในก่อนนะ ว่า
เออแม่นว่านิสัยคือกันเลย
งานที่ลุงฝากไว้เสร็จสำเร็จ
ล้างเสร็จแล้วเราเราก็โอ้ต้องขูดก่อน
ค่อย ค่อยกำลังนึกนึกเลยว่าค่อยกำลังจะไปตรวจงาน
งาน งานแรกของเมื่อเช้านี่ยายนี่ งานแรกของเมื่อเช้า
อันนี้บ่อันนี้เหรออันนี้เหรอ
จ้า เทใหม่หมดเลยนี่
อันนี้ใช่ไหม
ใช่นี่ข้างข้าง
ข้างเนาะโอ้โหงามเนาะ
งานไม่ยนยาย
แล้ว แล้วน้ำมันก็ไปพูดเนาะ
แม่น
อันนั้นทำไมไม่ก่อล่ะ
ไม่รู้ลุงไม่ได้สั่ง
เอา ต้องก่อสิคะ
ลุงไม่ได้สั่ง แล้วทีนี้นะ ว่าจะพากันเจาะเลยตรงนี้นี่
อันนี้นะทำใหม่นะคะ นี่นี่นี่ทำใหม่หมดเลยนี่นี่นี่ทำใหม่หมดเลยค่ะนี่ทำวันเดียวนะลุงเขาบอกว่าอาทิตย์หนึ่ง
จะทำใหม่หมดเลยอิฐแดงสี่แถว
ครับ
ลุงบอกว่าให้ทำอาทิตย์หนึ่งแต่ทำวันเดียวเสร็จแล้วทีนี้
อู้ ขอโทษ
แล้วเราจะเอางานที่ไหนทำ
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอบอกลุงพลหน่อยแหมอ่าเจ้านี่ว่าวเขาทำอันนี้เลยค่ะ
ตอนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลท์นะคะตอนนี้ป้าจำลอง
กึ่งฟืงอยู่
อันนี้นะบอก
มาตรวจ
อันนี้มันเป็น
ตรวจงาน
กึ่งฟืงเพื่อเพื่อว่างูแห้วแค่วกิงกาเข้ามาเด้ค่ะ
โครงการคนละครึ่ง อืม ไปแล้วเลาะเข้าไปอีก
เผื่อมีคนอยากส่งจดหมายรักมา
อันนี้
โอ้
อันนี้ก็ทำวันนี้นี่
อันนี้บ่ค่ะทำวันนี้บ่
อันนี้ทำวันนี้นี่ แล้วก็จะใส่หน้าต่าง
อันนี้
ไม่อันนี้เด้
จ้าจะใส่หน้าต่าง
ฮะ
เวลายายมีออเดอร์จาก เอฟ ซี ใช่ไหม ที่มาสั่ง พี ที สกินอย่างเงี้ย
โอ้เขาก็เปิดหน้าต่าง
ยายไม่อยาก ยายก็ไม่อยากเข้าออฟฟิศยายก็เคาะก๊อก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 แอดมินก็เปิดประตูเช้ฟออกมาแล้วก็รับออเดอร์กับยาย
โอ เป็นแบบ เป็นแบบอันกระจกเลื่อนไปเลย
ใช่ค่ะ
เออไอเดียดีดีมากค่ะ
แล้วมุมนี้เราก็พากันคิดเอาเอง
เพราะว่าถ้าเราไม่อยากเข้าไปนู่นเนาะ
ใช่
เราก็อยู่ตรงนี้
มุมนี้เราก็คิดเอาเองว่ามุมนี้ก็มุมมุมกินกาแฟ
ห้องน้ำเหรอ
มุมที่เราตั้งตั้งไอ้กาแฟนะ
โอ้อันนี้
คือแคบเลยล่ะ
อันนี้กระไดขึ้นไปนู่น
อันนี้ก็ขึ้นกระไดชั้นสอง
เอายายยายสาธิต
ยายสาธิต
สาธิตว่าไง
สาธิตขึ้น
ขึ้นกระไดห้อง
ขึ้นไป
บันได
สองชั้นสอง
เด็ด แม่
อียะ
อืมอืม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาเอาสวยๆนะเอาท่าสวยๆหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะ คุณลุงคะคุณ
อยู่ไหมคะ
เออ
ลุงคุณลุงอยู่ไหนคะ
เอาแล้ว
มาดามมาเลยเด้อคุณลุงลงมาหามาดามหน่อยค่ะ
ตื่นหรือยัง
ประมาณนี้ค่ะ
ตื่นหรือยังเนาะ
ตื่นหรือยังคุณลุงหรือว่ายังทำงานบ้านบอไม่ยังวะงานบ้าน
งานบ้านอีหยัง
การบ้านบ่
งานบ้านล่างนาไก่นะ
การบ้าน
อันนี้มันไม่รู้หรอกมันเกิดตำหลังมันบู
มันเกิดตามหลังเจ้าบอลมันเกิดตามหลังมันไม่ค่อยรู้หรอก
ไผว่าเกิดน้ำหลังกับหูคือยังคือกันค่ะ
แต่ล่างหน้าไก่คืออย่าง
คือมีแหงยามเช้า
มีแหงยามเช้าล่างหน้าไก่เขาบอกว่าเอาเอาอันน้ำมาล่างหน้าไก่
อืม
ไปจกน้ำมาล่างหน้าไก่แล้วก็ถอนขนแล้วก็ไปต้มกิโลดอันนี้เขาเรียกว่าล้างหน้าไก่นะคะ
อืม แสดงว่าคนละล้างหน้าไก่นะคะนะ
เอาพบกันใหม่นะคะล้างหน้าไก่พรุ่งนี้เช้า สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่แปดชั่วโมงแล้วบอเนี่ย
โอ้โหยายจะถ่ายอะไรถึงแปดชั่วโมง
หนูมาก่อนยายเด้
คือพี่ลึกเทบาน
แปดนาที
แปดชั่วโมงละนี่ค่ะเรียบร้อยโรงเรียนเลยค่ะ
โอ้ยห้ามกินอันนี้ก่อนนะว่ามีคนกินเนี่ย
กินยัง อ้าวไม่เห็นบ่
ห้าเป็นผู้เอามาเนาะ
วันอะไรเนี่ยทำไมนัดกันใส่สีแดง
ก็สิเอา
อ้าวเฮ้ยน้องปอนมาแล้ว
ใช่แล้ว
เอาจำไม่ ได้
I love you
หนูมาเมื่อกี้นี้
จำไม่ได้เลย
you love I
ปกติหนูไม่ได้ปล่อยผม
ประมาณนี้ค่ะคลิปของยายจำลองก็ประมาณนี้นะคะขอขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดดูย้อนหลังให้คุณยายด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายคุณยายคุณยายหนูนาคะกาแฟค่อยนะบักเหี่ยวมันเอาไปกินแล้วเด้อ เจ้าต้องมาทำให้ค่อยใหม่เด้
ยุ่งหลายแต่